คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
สวัสดีครับ
ต่อเนื่องจากการสวดครั้งที่แล้ว โอมเพียงผ่านไป มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะรู้เวลาเราสวดมนต์เนี่ย มันต้องสวดมนต์เนี่ยต้องออกเสียงหรือเปล่า หรือว่าสวดในใจได้ แล้วสถานที่ในการสวดมนต์จำเป็นต้องเข้าวัดไหม หรือว่าสวดในที่สงบอยู่ในห้องพระหรือเปล่า หรือว่าสวดมนต์ที่ไหนก็ได้หรือเปล่า คุณต้าเคยมีคำถามข้อนี้ไหมครับ
ประสบการณ์ตรงมากเวลาไปถวายสังฆทานผมไม่ค่อยกล้าสวดรู้สึกเขิน
ยังไงครับ อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกกลัวเด๋อกลัวผิด
อ่า
หรือว่าถ้าสวดคนเดียวก็ไม่กล้าออกเสียงกลัวเขาจะว่าบ้าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เลยแต่ว่าถ้าสวดในใจ
ครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวถามอาจารย์รอบทิศครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามกันเป็นประจำสำหรับคนสวดมนต์อย่างต้าก็จะคล้ายๆกันกับหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าสวดได้ไหมแล้วถ้าไม่สวดออกเสียงแล้วมันจะขลังเหมือนสวดออกเสียงไหมหรืออะไรต่างๆจริงๆคือเราต้องเข้าใจความหมายของการสวดมนต์ก่อนการสวดมนต์นี่ก็คือการที่เราเอาจิตเนี่ยไปผูกอยู่กับมนต์นั้นซึ่งมนต์นั้นโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเพราะฉะนั้น
ครับ
การสวดมนต์ก็คือหนึ่งในการภาวนาคือการทำให้จิตไป concentrate หรือเพ่งอยู่กับอะไรให้เกิดสมาธิทีนี้เพราะฉะนั้นพอมันให้เกิดสมาธิเนี่ยนั่นนี่คือจุดหมายของมันเพราะฉะนั้นไอ้การสวดออกเสียงหรือไม่ออกเสียงเนี่ยจึงเป็นแค่ปัจจัยเสริมเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายเมื่อคุณต้องการทำให้เกิดสมาธิเนี่ยเอาจริงๆเมื่อสมาธิมันลึกลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเสียงหรอกหรือว่าเวลาที่เราสวดเพื่อแผ่บุญก็ดีสวดเพื่อถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเทวดาก็ดีเนี่ยพวกนี้เขาไม่ได้มีหูในการฟังเหมือนเราแต่เขาฟังด้วยจิต
อือฮึ
เพราะฉะนั้นต่อให้เราสวดในใจเขาก็รู้ในขณะที่คุณสวดออกเสียงเสียงดังแต่ในใจคุณคิดเรื่องเที่ยวเรื่องเล่นไปเรื่อยเนี่ยเขาก็รู้อีกเหมือนกันว่าคุณสวดไม่ได้เรื่อง
อือฮึ
เขาอาจจะไม่มาก็ได้ในขณะที่คนสวดเงียบๆอยู่คนเดียวในใจเขาอาจจะมาฟังมาสวดด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแก่นของมันจะเป็นประมาณนี้แต่ทีนี้มันไอ้ตัวเสริมของมันก็คือการสวดออกเสียงก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี
อือฮึ ครับ
เพราะว่าการสวดออกเสียงมันก็มีประโยชน์ตรงที่หนึ่งทำให้เราสามารถทวนบทมนต์ต่างๆนั้นได้แม่นยำมากขึ้นเพราะเวลาเราท่องอะไรถ้าออกเสียงด้วยมันจะจำได้ดีกว่าเพราะมันจำทั้งหูแล้วก็จำทั้งในใจไปด้วย
ครับผม
สองก็คือถ้าคุณไปสวดในสถานที่ที่แบบเขาสวดกันโดยทั่วไปที่เป็นสาธารณะอย่างที่วัดที่พิธีต่างๆเนี่ยการสวดออกเสียงร่วมกันมันจะทำให้เกิดกำลังใจแบบว่าสวดไปด้วยกันคลอไปด้วยกันรู้สึกว่าเพิ่มมีความสงบมีความนิ่งมีความมั่นใจอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะใช้ได้สามคือการสวดออกเสียงเนี่ยมันต้องใช้กำลังใจมากกว่า
ครับ
เพราะแน่นอนสวดในใจคนเดียวจะนอนจะนั่งจะสวดอะไรก็แต่พอสวดออกเสียงมันต้องพยายามในการที่จะสวดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะเหมือนกับว่าเวลาเราตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานก็คืออยู่ข้างในคือเราตั้งใจจะทำอะไรและสัจจะคือทำให้มันเกิดขึ้นสวดมนต์ก็เหมือนกันเราสวดในใจเสร็จออกเสียงออกมาเพื่อเป็นการเปล่งให้คนรู้ว่าเรากำลังสวดบูชาพระอยู่นะเพื่ออะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ออกเสียงก็มีประโยชน์ในตรงนี้แต่อย่างไรก็ดี เราต้องไปดูในประเด็นใหญ่ว่าการสวดมนต์สำคัญที่สุดคือเราทำเพื่อให้เกิดสมาธิหรือเพื่อให้เกิดความสงบของจิต เพราะฉะนั้น เอาตัวนั้นเป็นเมนไว้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเสริมตรงนี้ ดังนั้นมันจึงต้องไปดูในเรื่องของกาลเทศะประกอบ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยู่วัดมีคนมาสวดร่วมกันเยอะๆเนี่ยคุณสวดออกเสียงไปเลย เพราะว่ามันช่วยเพิ่มกำลังใจของเราได้ เพิ่มความสงบของเราได้ดี แล้วก็มีคนช่วยสวดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไปเดินอยู่ที่ห้างอย่างเงี้ย คุณจะเดินไปสวดมนต์ออกไปคนก็หาว่าบ้าอีก
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้เขาปรามาสพระว่าไอ้นี่สวดอะไรเพี้ยนหรือเปล่ากลายเป็นกรรมไปอีก เพราะฉะนั้นอย่างนั้นน่ะเราก็สวดในใจเอา
ครับ
เพราะว่ามันจุดสำคัญคือการทำให้เกิดความสงบเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเทวดาจะไม่รู้ไหมผีจะไม่รู้ไหมไม่เกี่ยว เพราะพวกนี้เขาไม่ได้ฟังผ่านหูอยู่แล้ว เขาดูที่ความสว่างของจิต เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่จิตคุณสงบและสว่างเขารับรู้ ดีกว่าคุณไปตั้งเครื่องบวงสรวงร้อยชั้นนั่งสวดมนต์เสียงดัง แต่ว่าแต่ละคนก็สวดไปเรื่อยเปื่อยไม่สนใจอะไร อันนั้นบางทีเขาอาจจะไม่มา แต่ถ้าเกิดคุณสวดเงียบๆอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วสวดด้วยจิตที่สงบเนี่ยเขาจะมามากกว่า
อืม
หรือถ้าเกิดใครที่พอรู้ในเรื่องของลำดับขั้นของการบริกรรมภาวนาเนี่ยก็จะรู้ดีว่า คำบริกรรมหรือบทสวดเนี่ยมันเป็นกรรมฐานหยาบ ก็คือพอจิตเราเริ่มสงบสงบมากขึ้นเนี่ยคำบริกรรมเหล่านี้มันจะหายไปเอง เพราะจิตมันจะเริ่มโน้มเข้ามาข้างในแล้ว ปากมันจะเริ่มนิ่ง เสียงมันจะเริ่มเบาลมหายใจมันจะเริ่มน้อยลง เพราะฉะนั้นพอมันเริ่มเบาเริ่มนิ่งเริ่มหายไปเนี่ยคือจิตของคุณสงบมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปพยายามเค้นสวดใหม่ ถ้าคุณไปเค้นสวดใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะสงบแล้วคุณไปเด้งตัวเองกลับไปหยาบใหม่ มันก็จะไปไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นพอมันนิ่งก็นิ่งไปเลย คนอื่นก็อาจจะสวดอยู่แล้วก็นิ่งแล้วก็น้อมจิตตามนึกถึงภาพพระที่เรากำลังสวดบูชาอยู่อย่างนั้นก็ใช้ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสวดตามเขาตลอดก็ได้
อืม ครับผมทีนี้ผมอยากจะรู้อย่างเช่นเวลาผมไป วัดต่างๆแล้วมีอ่าเขาเรียกว่าคาถาหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่แต่ละหลวงพ่อแต่ละอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเวลาเราสวดมนต์เนี่ยครับบางทีการออกเสียงหรือว่าการ อ่าสวดในใจก็แล้วแต่ วรรณยุกต์ออกเสียงถูกไหมคำสะกดถูกไหมมันมีผลไหมครับว่าถ้าเราออกเสียงผิดแล้วทำให้คาถามันเพี้ยนไปนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
ไม่มีผล
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องฤาษีองค์หนึ่งที่ท่านภาวนานะโมพุทธายะจนเหาะได้
อืม
ท่านก็เหาะได้เสร็จเพื่อนก็แบบไม่ได้สักคนเหาะไม่ได้มาถามว่าเฮ้ยสวดคาถาอะไรบอกนะโมพุทธายะ ไอ้เพื่อนบอกเฮ้ยไม่ใช่มันต้องนะโมพุทธายะ พอฤาษีคนนั้นได้ยินอย่างนั้นกลับไปสวดนะโมพุทธายะเหาะไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
คืออะไรก็ได้ที่จิตมันมั่นคงอยู่ตรงนั้น มันอาจจะผิดไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่จิตนึกเนี่ยมันไม่ใช่คำแต่มันคือภาพของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เพราะฉะนั้นพอจิตมันนิ่งด้วยนะโมพุทธายะมันก็เหาะได้ ในขณะที่คนนะโมพุทธายะคือท่องกันได้หมด แต่ว่าจิตมันไม่นิ่งเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาสวดมนต์บางคนก็ชอบถามเฮ้ยสวดจำได้สวดผิดสวดคอไปแล้วเผลอผิดท่อนบ้างอะไรเป็นอะไรไหมไม่เป็นไร
อืม
ขอให้จิตยังคงอยู่กับความสงบอยู่กับภาพพระในใจให้ชัดเจนเป็นใช้ได้คาถาผิดนิดหน่อยอะไรผิดนิดหน่อยอย่าไปกังวลถ้าไปกังวลปุ๊บมันจะเสียอานิสงส์ตรงนั้นไปว่าทำให้จิตเราแบบเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยทำให้มันจิตมันไม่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 นิ่งเต็มที่
ครับ อืม ครับ
ผมมานึกถึงไอ้บรรยากาศนี้เลย
ยังไงฮะ
ที่บอกว่าไม่กล้าออกเสียงเวลาเขาสวดร่วมกันเนี่ย
กลัวออกเสียงผิด
ถวายสังฆทานแล้วมีหลายครอบครัว มันจะมีนะโมพุทธายะยุยะอะไรแบบเนี้ยแต่ละคนก็มีสูตรของตัวเองไงฮะแล้วเวลาออกเสียงไปพร้อมกันมันจะเอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่ก็
อือฮึ อือฮึ
<laughs> ทั้งน้าเอสก็เอ๊ะอีกบ้านหนึ่งก็เอ๊ะเอ๊ะพร้อมกันไปกันไม่ควบคู่กันด้วยนะบางคนเหมือนวิ่งตามเขาไม่ทันนะเขาสวดเร็วมากอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม ครับ ก็ให้แต่ละคนอยู่กับจิตของตัวเองให้มั่นแค่นั้นพอ
ครับ
ดูที่จุดประสงค์สำคัญคือสวดเพื่อความสงบเป็นหลัก ถ้าใครสวดแล้วออกเสียงแล้วสงบก็เอาแบบนั้น
อืม
ใครสวดในใจแล้วสงบก็เอาแบบนั้น เพียงแต่ว่าดูตามกาลเทศะด้วยแบบไม่ใช่ไปเดินห้างแล้วสวดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในวัดหรืออะไรอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ย แล้วแต่ความสะดวกเลยว่าจะสวดยังไงก็ได้ขอให้จิตเราสงบเป็นใช้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสวดในใจอย่างเดียวจนไม่เคยออกเสียงเลย
ครับ
อันนั้นก็อาจจะไม่ดี เพราะอย่าลืมว่าการออกเสียงมันช่วยเพิ่มกำลังใจและเพิ่มความจำในเรื่องของบทพุทธมนต์ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับ
มันมีอีกมุมหนึ่งครับเออลืมถามไปคือด้วยความที่ว่าเราอาจจะไม่แม่นสมมุติว่าอ่าถวายสังฆทานอย่างเงี้ยครับก็จะใช้วิธีการที่ว่าหนึ่งฟังนเอสที่สวดแม่นฟังตามเข้าไปแล้วเราก็จิตเราก็เป็นสมาธิไปด้วยกับฟังเอ่อพระสวดไปแต่ในใจเนี่ยอาจจะเหมือนกับพูดไปบางๆแต่ว่าใจไปเพ่งฟังคนอื่นเขาสวดอย่างเงี้ยเราถือว่า
ครับผม อืม
ก็ใช้ได้ก็คือน้อมจิตตาม
ได้บุญบ้างไหมฮะ ครับ
เหมือนคนชอบถามว่าแบบเวลาเปิดบทสวดที่บ้านแล้วจะได้บุญไหม
ครับ
ก็ต้องถามว่าคุณน้อมจิตตามบทสวดนั้นหรือเปล่า ถ้าน้อมจิตตามจิตระลึกถึงพระจิตเกิดความสงบได้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเปิดทั้งวันเลย แต่ไม่เคยสนใจไม่เคยฟังไม่เคยน้อมอันนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไร มันก็คือเสียงจากคาสเซ็ตเฉยๆ มันก็จะไม่ได้อะไร
อืม
แล้วก็เวลาสวดเนี่ยบางทีเราอาจจะสวดไม่ตรงกับเขาก็ได้
ครับ
อย่างบางที่เนี่ยก็ก็จะมีคาถาเฉพาะอย่างที่เอสบอกว่าบางที่ก็มีคาถานู่นนั่นนี่อย่างเวลาผมไปบางทีเราขี้เกียจนั่งอ่านมันจำไม่ได้เลยผมก็สวดจักรพรรดิเลย
อืม อืม
เพราะบทจักรพรรดิมันหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทวดาทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะสวดอะไรแล้วเขาก็สวดเราก็สวดในใจเป็นบทจักรพรรดิแล้วก็น้อมตามเขาไปว่าถวายหลวงปู่องค์นั้นถวายหลวงพ่อองค์นี้อะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน
อือฮึนะครับ ก็หลายคนที่อยากรู้ว่าสวดมนต์ต้องออกเสียงไหมนะครับ เทปนี้ก็น่าจะได้คำตอบไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามา inbox เข้ามาได้นะครับ ที่แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับ วันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube นะครับ วันเสาร์ สามทุ่มคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจสดๆเลยนะครับ แล้วก็นำเทปมา rerun อีกครั้งในช่อง YouTube วันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ขอบคุณแซ่บอินดี้สำหรับการสนับสนุนนะครับ ใครอยากที่จะใครอยากที่จะสนับสนุนพวกเราทั้งสามคนนะครับ สั่งซื้อเสื้อยืดได้นะครับ ทั้งสามรุ่นได้เหมือนเดิมนะครับ ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ แล้วก็เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อ ติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ